แฟนใจชื้นนางเอกดังต่อสัญญาแล้ว บ้านนี้ดีขออยู่ยาวๆ ต่อสัญญายังไม่ทิ้งไปไหน นักแสดงสาวคิมยูจอง ตัดสินใจต่อสัญญากับอวีซามเอนเตอร์เทนเมนต์เมื่อวันที่ 5 อวีซามเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ประกาศข่าวการต่อสัญญาของคิมยูจอง อวีซามเอนเตอร์เทนเมนต์และคิมยูจองเซ็นสัญญาพิเศษในเดือนตุลาคม 2020 และมีความสัมพันธ์กันมานาน 3 ปีแล้ว จากความไว้วางใจที่เขาสั่งสมมาหลายปี เขาจึงตัดสินใจต่อสัญญา และประกาศว่าเขาจะกระตือรือร้นในการแสดงมากขึ้น โดยการทำงานร่วมกับต้นสังกัดปัจจุบันของเขา คิมยูจองผู้ซึ่งสร้างอาชีพที่มั่นคงในหลากหลายสาขาเช่นละครภาพยนตร์ ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะนักแสดงในวัย 20 ปีของเธอ ในเกาหลี สร้างความฮือฮาอย่างมากกับผลงานแต่ละชิ้นที่เธอแสดง ในฮองชนกิทางช่อง SBS รวมถึงผลงานละครเวที Shakespeare in Love ขณะนี้คิมยูจองอยู่ระหว่างถ่ายทำละครเรื่อง My Demon ทางช่อง SBS และกำลังเตรียมที่จะได้พบกับผู้ชมทั่วโลกผ่านซีรีส์ทาง Netflix ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today.line.me ที่นี่ .com